ก็สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูแอร์นะครับกับเจ้า Toyota COROLLA CROSS Hybrid ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลองทดสอบกันนะครับ ในโหมดของ EV นะครับ ก็คือการใช้แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับหรือใช้พลังงานไฟฟ้านะครับว่า ระยะทางของเจ้า Toyota COROLLA CROSS Hybrid ตัวนี้นะครับ จะทำระยะทางได้กี่กิโลนะครับ ก็คือเป็นการใช้งานในสถานการณ์จริงนะครับ เหมือนกับเราขี่เล่นนะครับขี่เล่นแถวสวนสาธารณะหรือสวนสุขภาพนะครับ หรือวิวดีๆค่อยๆขี่รถไปนะครับ ว่าเราจะได้กี่กิโลครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม โหมด EV นะครับของเจ้า Toyota COROLLA CROSS Hybrid นะครับ ว่าจะวิ่งได้ ระยะทางกี่กิโลนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นทริป B นะครับ0กิโลนะครับ เราจะลองมาจับกันนะครับ แต่ก็ขอบอกก่อนนะครับว่า เราจะใช้ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรากดไปที่ โหมด EV นะครับขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วไปนะครับ ตอนนี้เป็นโหมด AV เต็มระบบนะครับ ไม่ใช้น้ำมันนะครับ ตอนนี้ แบตนะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ประมาณ 5 ขีดนะครับ 5 ขีด เราก็จะไปแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็เราจะไม่ให้เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิน 40 กิโลเมตรปุ๊บ มันก็จะเป็น ปรับไปใช้เป็นโหมดของน้ำมันนะครับ เราก็จะค่อยๆเลี้ยงไปที่ 40 นะครับ ก็ดูที่หน้าจอนะครับ ถ้าปรับขึ้นมาก็คือ ก็จะเปลี่ยนโหมดในทันทีนะครับ แบตเตอรี่ของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 ขีดอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็หลังจากที่ผมได้รถมาผมก็ลองนะครับลองดูมันก็ ถ้าใช้ความเร็วที่ 40 นะครับไม่เกินนี้ก็จะเป็นโหมด EV ได้ดีนะครับก็คือไม่ใช้น้ำมันนะครับก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าพลังงานแบตเตอรี่ของเราก็จะหมดนะครับ อันนี้1กิโลผ่านไปนะครับ เมื่อเราผ่อนเราก็จะเห็นนะครับว่าเกิดการชาร์จไฟกลับคืนมานะครับ เมื่อเราปล่อยคันเร่งนะครับแต่ถ้าเรากดคันเร่งกลับคืนไปเมื่อจะเป็นพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับไปขับเคลื่อนนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่แบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็อีกครั้งนะครับแบตนะครับ ตอนเริ่มนะครับอยู่ที่5ขีดนะครับพลังงานอยู่ที่5ขีดนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่4ขีดแล้วนะครับ โหมดนี้ก็ถ้าขี่ตามหมู่บ้านก็ถือว่าสบายเลยนะครับ ทั่วหมู่บ้านแน่นอนนะครับด้วยความเร็ว40 กิโลเมตรนะครับ แต่ก็ให้ระวังนิดเดียวนะครับก็คือเสียงมันจะเงียบนะครับกลัวรถคันอื่นจะไม่ได้ยินกับ คนที่เดินอยู่แถวถนนนะครับ ตอนนี้จะเข้า2กิโลแล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ2กิโลแล้วนะครับตอนนี้นะครับ2กิโลแล้ว แบตเหลืออยู่4ขีดนะครับลดลง1ขีด ตอนนี้เป็นทางลาดชันนะครับ ก็คือทางลง เนินนิดหนึ่งนะครับ แอร์ก็เปิดปกตินะครับ โอเคครับ หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็โอเคนะครับ เมื่อกี้ไฟแจ้งเตือนแล้วนะครับว่า เราใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้แค่ 3 ขีดนะครับ ด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ได้ประมาณ 2.4 กิโลนะครับ 2.4 กิโล ก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลนะครับ สำหรับแบตนะครับที่ขึ้น 5 ขีดนะครับ ตอนนี้ ก็ลองดูนะครับว่า ค่อยๆไปนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ
ผ่านไปนะครับสำหรับการทดสอบในโหมด EV นะครับของเจ้า Toyota COROLLA CROSS นะครับที่ใช้ความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ระยะทางอยู่ที่ 2.4 กิโลนะครับ 2.4 กิโลก็ถือว่าประหยัดนะครับ ไว้ขี่ในเมืองนะครับ ไปตลาดรถติดอย่างนี้นะครับ 2 กิโล 2 กิโลกว่านี้ผมว่าไกลนะครับ <laughs> ถ้าจะให้เดินก็คงเหนื่อยนะครับ ปั่นจักรยานก็เหนื่อยนะครับ แต่เจ้า Toyota Cross ตัวนี้นะครับทำให้เราไปแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับ ก็ถือว่าประหยัดคุ้มนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ว่าต่อไปผมจะมารีวิวเกี่ยวกับอะไรของเจ้า Toyota COROLLA CROSS คันนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ